โอ้ยง้างมาจากบ้านเลยนะเราอ่ะ ใจเย็นๆโอ้ยวิ่งซิกแซกขนาดนี้พี่ยัง ใจดึงอีกอะ ยังไงไม่รู้ มา เห็นท่อใช่ครับกรณีเหลือคนสุดท้ายนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับนัก เชิดหุ่นของเรา กวางแอนครับน้องบอก หลบให้เขาหลบให้เขาเอ้าอุตส่าห์หลบให้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นอนครับ ฮันเตอร์ดึงหนึ่งทีตีหนึ่งทีครับผม น้องถามพี่คิวมี วงล้อสุ่มด้วย มันมีนานแล้วครับผม มันมีนานแล้วล่ะแต่ว่าเนื่องจาก เพื่อนเราไม่ค่อยปั่นกันครับ พอเพื่อนไม่ค่อยปั่นก็โดนรถชนสิครับผมเกือบไป <laughs> เปลี่ยนเรื่องเร็วมาก คือพอเพื่อนเราไม่ปั่นมันพี่คิวก็เล่นตัวอื่นลำบากอะครับคือ เพื่อนไม่สามารถบังคับให้ตัวเองปั่นได้เลยอะ มองไม่เห็นฮันนะครับช่วยตอนใกล้เต็มหลอดนะบอกก่อน จะยื้อเฟดมีกระจก อืม โอ้ยง้างมาจากบ้านเลยนะเราอ่ะ ใจเย็นๆโอ้ยวิ่งซิกแซกขนาดนี้พี่ยัง ใจดึงอีกอะ ช่วยช่วยได้ไหมอะทางลับอยู่ตรงนี้ครับผม ไปแยวไปแยวเอ้า น้องบาเมดเราไม่รอดครับผมพี่คิวนึกว่ารอดแล้วเห็นฮันเตอร์ตามเรามานะครับ เหลืออีกสองเครื่องครับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เครื่องไหนเนี่ยฝั่งโน้นล้วนๆครับ เหลืออีกหนึ่งเครื่องครับหมอ ขอขอเสียงหน่อยใครซ่อม สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้านไหนด้านนี้เหรอ หรือด้านนี้ สี่สิบสี่ ครับด้านหน้าเรา ช่วยก่อนช่วยก่อนเพื่อนยังเพิ่งล็อกนะครับ ทางลับแอบมองนิดนึงทางลับไม่อยู่กลางแมป ทนายซ่อมอยู่ครับ น้องบอกทำไมตัวเดียวอีกแล้วครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเขามีเพื่อนครับท้ายเกม แปดสิบสอง เจ็ดสิบห้าครับเครื่องเดียวกันครับผม อุ๊ยขอโทษคือถ้าเราเช็คต่อเดี๋ยวมันจุดครับ ให้น้องจุดแล้วกันเดี๋ยวเราไปช่วย เตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียมแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อลูกลักบี้ทิ้งไว้ครับ ทางลับอยู่ตรงนี้ครับผมใช่ไหม ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายเตรียมเลยไหมจุดเลยไหม อ่าผู้ใคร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 จะใครโดนไล่ตอนนี้ฮันเตอร์ไม่ไล่ครับ จุดเลยจุดเลย มีกวะมี นายไปไกลๆไปไกลๆ เฮ้ยหมอ บอกให้ไปไกลๆก็ยังจะมา เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนช่วยได้เหรอครับผม ทางลับอยู่ตรงนี้ครับน้องทนายฮันเตอร์ไม่เป็นไรครับใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ เดี๋ยวเราซื้อลูกรักบี้ไปให้น้องหน่อย อุ๊ย ตังค์ไม่พอ ตังค์ไม่พอครับ ตังค์ไม่พอซื้อลูกรักบี้ครับผม มีใครช่วยเพื่อนไหม เราพาฮันออกมาแล้วนะ วึดวัด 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 มีใครช่วยเพื่อนไหม มีครับผม ให้ตีทีนึงอ่ะ กุลาอยู่ใกล้ฉันครับ เอาพุ่งใหญ่แล้ว คือมีคนเฝ้าประตูนะครับผม ไปไปท่อไปท่อ ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายครับ ระวังรอบตัวให้ดี เราแค่อยากให้เพื่อนทิ้ง ให้ฮันทิ้งเพื่อนนะครับผม ทางลับอยู่ตรงนี้ครับ น้องบอกออกเลยครับผม ออกเถอะเพื่อนออกเถอะ ทางลับอยู่ตรงนี้ ป้าบ โอ้ย โอเคครับผม